กระบะ 4 Wheel รุ่นยอดนิยมนะครับ สภาพสวยพร้อมใช้พร้อมลุยไปได้ทุกที่ คันนี้ครับ Toyota Hilux Vigo 3.0G เกียร์ธรรมดาขับเคลื่อน 4 ล้อเป็นตัว Smart Cab ซึ่งประตูแคปสามารถเปิดได้นะครับ คันนี้เป็นรถเจ้าของมือเดียวป้ายแดง จดทะเบียนในปี 2009 รถสภาพเดิมๆ ตัวถังสวยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อหรือจมน้ำครับสำหรับสภาพภายนอกก็จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ สีเงาสีสวย ไม่มีซีดด้านไม่มีรอยตำหนิแผลใหญ่ๆ อุปกรณ์มาตรฐานต่างๆ ยังอยู่ครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบันไดข้าง โป่งล้อทั้ง 4 ล้อไม่มีตำหนิไม่มีริ้วรอย ล้อแม็กของเดิมขนาด 16 นิ้ว แล้วก็กันชนท้ายนะครับ ซึ่งเป็นของเดิมของตรงรุ่นติดมาจากโรงงาน คันนี้เป็นรุ่นท็อปสุดนะครับ ใครที่หาไว้ใช้งานไม่ผิดหวังแน่นอน มาดูด้านหลังกระบะกันบ้างนะครับ ด้านบนก็จะมีพื้นปูกระบะเป็นของเดิมนะครับ สภาพยังใหม่ๆอยู่เลย พื้นกระบะไม่มีผุตะเข็บ2ฝั่งยังเดิมๆอยู่นะครับ ส่วนคัสซีและใต้ท้องก็สะอาดสะอ้านนะครับ ไม่มีผุไม่มีคราบดินแดง ภายในก็เป็นเบาะผ้าเดิมๆจากโรงงานนะครับ เบาะสภาพสวยสะอาดไม่มีขาด คอนโซลสวย ช่องแอร์และอุปกรณ์ก็ไม่มีชำรุดแตกหัก เจ้าของดูแลรักษามาดีนะครับ อย่างที่บอกคันนี้เป็นตัว Smart Cab นะครับ ประตูแคปสามารถเปิดได้นะครับ เบาะแคปด้านหลังก็เป็นเบาะหนัง สภาพยังใหม่อยู่แผงประตูสภาพสวยทั้ง 2 บานนะครับ กระจกไฟฟ้าขึ้นลงได้ครบ สำหรับตัวเครื่องยนต์นะครับ คันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล Common Rail 3,000 ซีซี อัตราเร่งดีนะครับ เครื่องแน่นไม่หลวมนะครับ ไม่มีควันไม่มีไอออกมาจากก้านวัด ความร้อนปกติใช้งานทางไกลได้ แล้วก็ผ่านการใช้งานมาแล้ว 190,000 กว่ากิโลเมตร ส่วนโครงสร้างของตัวรถก็รับประกันว่าไม่มีชนหนักนะครับ ห้องเครื่องเดิม คานหน้าเดิม ฝากระโปรงเดิม ที่คานหน้ายังมีตัวเลขอยู่คมชัดนะครับ รอยอาร์คอยู่ครบ เพจเดิมไม่เคยถอดไม่เคยแกะสติกเกอร์ต่างๆ อยู่ครบทุกตำแหน่ง ฝากระโปรงของเดิมนะครับ มีโลโก้ของ Toyota ประทับอยู่ ส่วนระบบเกียร์ 4 ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ไฟบอกสถานะของเกียร์ 4 ก็ขึ้นครบนะครับ แล้วก็จะดับลงเมื่อเราเปลี่ยนไปอยู่ในโหมดขับ 2 สำหรับค่าตัวของรถคันนี้นะครับ ก็อยู่ที่ 389000 ใครที่สนใจก็สามารถนัดดูรถทดลองขับได้ทุกวันนะครับ พิกัดอยู่ที่ซอยนวมินทร์ 74 กรุงเทพ คันนี้เป็นรถเจ้าของมือเดียว เล่มทะเบียนและเอกสารถูกต้องครบถ้วน ภาษีพรบไม่ขาด ส่วนช่องทางการติดต่อและรายละเอียดอื่นๆ ผมขออนุญาตใส่ไว้ให้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ ก่อนจบคลิปไปก็ฝากทุกคนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ